ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับโทรมาติดต่อได้ 0961495719 ชุดนี้จะเป็นชุด 5 แรง 16 แผงนะครับ ตอนนี้ก็วางแผงกำลังรองน้ำอยู่พอดีวันนี้ก็ติดไปแล้วชุดหนึ่งนี่แกสั่งชุดที่2ครับเนี่ยเป็นยังไงครับช่างฝีมือดีไหมครับ
เยี่ยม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 เนี่ยไม่อายใครแน่ นี่ไม่อาย
<laughs> ทำไมถึงเลือกใช้ทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ครับ
ก็ยังไว้ใจเหมือนเดิมอะ ไว้ใจไว้ใจ
นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งคำสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 9 วันนี้ทางเราได้มาติดตั้งที่ อำเภอศรีสำโรงนะครับ จังหวัดสุโขทัย ชุดนี้จะเป็นชุด 5 แรง 16 แผงนะครับ ตอนนี้ก็วางแผงกำลังรองน้ำอยู่พอดีวันนี้ก็มาถึงแต่เช้าเนาะก็ได้ลองกำลังลองน้ำเทสน้ำกันอยู่ครับ อันนี้แผ่นจะเป็นแผ่น 400 วัตต์หลังใสนะครับ
ใช่ครับมันคนละวิธี
ใช้ 16 แผง นี่ครับอันนี้จะเป็นลูกค้าเก่านะครับลูกค้าเก่าที่เราเคยมาติดตั้งให้แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วลูกค้าติดไป เป็นตัว 3 แรง 10 แผงนะครับวันนี้ก็ มีแกพอดีแกมีบ่ออีกลูกแกก็อยากได้ ตัว 5 แรงก็วันนี้ก็ทางเราได้มาติดตั้งให้ นี่ครับ น้องท่านใดสนใจก็ โทรมาได้ครับทางโซนสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนะครับ ตัวนี้ตัว submerse ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 5 แรง 4 ใบพัดนะครับ สำหรับดูดน้ำลึกๆหลังน้ำที่อยู่ลึกๆแล้วเอาตัวนี้ไปดูดได้สบายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมน้ำไหลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำไหลนะครับนี่กำลังเทสน้ำอยู่ บ่อบาดาลบ่อนี้เจาะลึกลงไป 44 เมตรนะครับแต่ว่าเราลงปั๊มแค่ 24 เมตร นะครับน้ำกำลังเทสอยู่ น้ำก็แรง พุ่งแรงนะครับแรงแรงดีเลย อันนี้ใส่ท่อ กำลังลองน้ำอยู่ นี่ครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ครับ 0961495719 นะครับ รับติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับ
ถึงบอก
อินเวอร์เตอร์เนี่ยครับหน้าตาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ MU นะครับ นี่ครับ
ลองขับรถไป 300 โล
เป็นอินเวอร์เตอร์ 380 โวลต์นะครับ ไฟต้องใช้ไฟ 3 เฟสนะครับขับเคลื่อน มอเตอร์ตัวนี้นะครับ เราก็จะต่อเข้าเบรกเกอร์เข้า surge กันฟ้าแล้วก็มี terminal ให้เรียบร้อยครับตอนนี้ก็กำลังวางรองน้ำอยู่ เดี๋ยวพาไปชมตอนทำโครงเสร็จนะครับ อ่ะพอดีลืมบอกราคานะครับ ชุดนี้เป็นชุดประกอบส่ง ผมให้ลูกค้าซื้อเหล็กซื้อท่อเองนะครับ ก็ชุดนี้ติดตั้งอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ ถ้าจะให้ผมซื้อเหล็กซื้อท่อมาทำให้ ผมติดตั้งอยู่ที่ 175,000 บาท ก็ใครสนใจก็โทรมาติดต่อหรือว่ามาจ้างงานกันได้ครับ หรือว่าไม่จ้างโทรมาถามสอบถามผมก็ได้ นี่ครับน้ำรองน้ำอยู่นะครับ วันนี้ก็ลอง ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับก็น้ำก็ยังไหลดีอยู่ แดดก็ดี เมิร์ดก็ไหลดีมากเลยครับตอนนี้ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุด5แรง16แผง วันนี้ ก็ เป็นเวลา 12:30 น.นะครับ ก็นะแดดกำลังดีเลยครับนี่ นะครับ น้ำก็ยังไหลดีๆเลยครับเนี่ยตัว5แรง ก็จะพามาดูโครงสร้างตัวนี้จะเป็นเจ้าของแกนะครับ ซื้อเหล็กซื้อท่อเอง นะครับ แกอยากได้สูงๆแบบนี้ นะครับ อยากได้สูงๆ เสาความสูงอยู่ที่2.50 เมตร กับ2.30 เมตรนะครับ โครงสร้างก็เป็นหลังคา ขนาดย่อมๆได้เลยครับ เป็นที่จอดรถได้สบาย เราจะพาไปดูน้ำไหลกันอีกรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำไหลนะครับ อันนี้จะเป็นท่อออก3 นิ้วนะครับ ไหลดีมากครับผม พี่น้องท่านไหนสนใจก็โทรมาติดต่อได้นะครับ 0961495719 อยากได้แรงๆแบบนี้ติดต่อมาได้ครับ 5 แรง 7 แรง 10 แรงเรามีหมดนะครับ
150 เนี่ยดูทำไม
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของอินเวอร์เตอร์นะครับ
ที่ไปซื้อมา
อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ยี่ห้อ MU นะครับ
แพงก็ไม่แพงอ่ะ มันก็ไม่แพง
เราเลือกใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ 380 โวลต์ครับ ไฟ 3 เฟส แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ เกิดกันฟ้า terminal แล้วก็เบรกเกอร์ AC 380 วัตต์ 380 โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ อันนี้จะเป็นเบอร์ผม ข้างบนจะเป็นเบอร์ช่างอำนาจ อันนี้เป็นวันที่ติดตั้ง
ตัวมอเตอร์ไฟมันเป็นอะไร ที่
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาลูกค้านะครับ นี่แกติดไปแล้วชุดหนึ่งนี่แกสั่งชุดที่2ครับเนี่ย เป็นยังไงครับ ช่างฝีมือดีไหมครับ
เยี่ยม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 เนี่ยไม่อายใครแน่ นี่ไม่อาย
<laughs> ครับ ทำไมถึงเลือกใช้ทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ครับ
ก็ยังไว้ใจเหมือนเดิมอะ ไว้ใจไว้ใจ
นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งคำยืนยันจากลูกค้านะครับ สะใจไหมครับเนี่ย
ยอดเนี่ย เรียกเลยนะ
นี่ครับน้ำไหลดีมากนะครับนี่ น้ำบ่อบาดาลบ่อนี้ก็น้ำดีด้วยแล้วเสมอก็ไหลดีจริงๆครับวันนี้ นี่ครับ ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับโทรมาติดต่อได้ 0961495719 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ